สรุปดวงของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 16-30 กันยายนนี้โชคลาภการเงินการงานและความรักจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของโชคลาภชาวลัคนาสิงห์นะครับระยะนี้เนี่ยจะมาจากปากของคุณเองครับมาจากคำพูดการติดต่อสื่อสารการเจรจาต่างๆนะครับจะก่อให้เกิดการเงินเข้ามามากมายเลยทีเดียวแต่ระยะนี้มันอาจจะล่าช้าและดูติดขัดสักเล็กน้อยนะครับแต่ภายหลังแล้วจะดีอีกไม่นานนี้เองครับ และในส่วนการเงินของชาวลัคนาสิงห์ระยะนี้นะครับดาวการเงินถึงแม้ว่าจะเดินถอยหลังอยู่แต่มาตรฐานโดดเด่นเป็นมหาอุดและเป็นเกษตรคือมั่นคงมากนั่นเองนะครับก็ทำให้การเงินระยะนี้อาจจะล่าช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยมั่นคงแน่นอนและดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการเงินทำให้อะไรตอนนี้ที่คุณคิดอะไรตอนนี้ที่คุณจะทำนะครับจะส่งเสริมในเรื่องของได้เงินได้ทองเข้ามาในภายหลังนั่นเองครับแม้จะมีคู่แข่งต่างๆเข้ามาแต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณ และในส่วนการงานของลัคนาสิงห์ระยะนี้ต้องบอกว่าดาวการงานก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับไม่แพ้ดาวการเงินเลยนะฮะ จะมีความมั่นคงทั้งงานราษฎร์งานหลวงเยอะแยะทับตัวเต็มไปหมดนะครับใครตกงานระยะนี้เนี่ยได้งานทำแน่นอนครับ จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการติดต่อกับคนหมู่มากนะครับมีงานเข้ามาแบบปุบปับมาแบบฟลุกๆเลยนะแต่จะเป็นงานที่ต้องแก้ไขจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆตามมาด้วยนะครับให้เราได้ขบคิดเล่นนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ และสุดท้ายในส่วนของความรักชาวลัคนาสิงห์นะครับต้องบอกว่าโอ้ยช่วงนี้ไม่มีใครสู้สิงห์ได้แน่นอนพี่สิงห์เรานี่ดาวศุกร์ได้ปฐมเกณฑ์ครับ มีเสน่ห์สูงมากดึงดูดสุดๆทำอะไรก็จะมีแต่คนสนอกสนใจนะครับ ทำให้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความรักก็ปกติดีนะโดยรวมแต่มันจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันด้วยความหึงหวงเข้ามานั่นเองครับส่วนคนที่โสดอยู่ช่วงระยะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่นะครับพบรัก จากที่ทำงานหรือว่าการทำงานเป็นเหตุนั่นเองนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและดวงของลัคนาสิงห์ในเดือนถัดไปจะเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับ